รายการกินกับหมอโดย Mahidol Channel มหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดทำโครงการปลูกอิ่มเพื่อน้อง เพื่อรับบริจาคเงินจากผู้ชมรายการ ไปปลูกสร้างเล้าไก่และแปลงผักให้กับเด็กๆยากจนในถิ่นทุรกันดารจำนวน ห้า โรงเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาโรคขาดสารอาหารอย่างยั่งยืน ตลอดระยะเวลา สอง เดือนในการรับเงินบริจาคผ่านมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับความร่วมมือในการบริจาคเงินจากผู้ชมรายการเป็นอย่างดี โดยมียอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเก้าบาทหกสิบแปด สตางค์ เราเริ่มสร้างเล้าไก่และแปลงผักให้กับโรงเรียนบ้านเด็กป่า อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดแรก พวกเราใช้เวลาในการทำกิจกรรมทั้งหมด สอง วัน โดยวันแรก กลุ่มจิตอาสา คณะอาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา และวิทยาเขตกาญจนบุรี จากโครงการปลูกอิ่มเพื่อน้อง ได้ร่วมสร้างเล้าไก่สำหรับไก่ไข่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว
วันนี้มาร่วมโครงการปลูกอิ่มเพื่อน้องนะครับของ Mahidol Channel เป็นการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็เป็นการทำแปลงเกษตรแบบอินทรีย์ วันนี้ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะครับมีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับเพื่อมาสร้างแหล่งอาหารสำหรับน้องๆนะครับจะได้มีแหล่งอาหารที่มีความยั่งยืนนะครับในอนาคตพระราชดำรัสของพระบิดาเนี่ยก็คือการใช้ความรู้ต่างๆมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่กับมวลมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สนองพระราชดำริอย่างถูกต้องนะครับตามแนวทางที่ท่านพระราชทานไว้นะครับเป็นการสร้างอาหารนะครับเป็นการสร้างแปลงเกษตรนะครับที่เป็นความยั่งยืนนะครับในเรื่องของอาหารสำหรับน้องๆที่อยู่ห่างไกลในชนบทครับ
ในวันที่สอง คณะกลุ่มจิตอาสาจากโครงการปลูกอิ่มเพื่อน้อง ได้เริ่มทำแปลงเกษตรแบบอินทรีย์และมุงหลังคาให้กับเล้าไก่
เป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วมันก็ส่งเสริมสังคม แล้วก็ทำให้เราอ่ะรู้จักพัฒนาตัวเรามากขึ้นด้วยค่ะ โครงการนี้เราก็ได้มาสร้างเล้าไก่ ถึงแม้ว่าจะได้เรียนสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรมา แต่ก็ยังไม่ได้เคยสร้างเล้าไก่จริงๆจังๆสักทีค่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก
ก็น้องที่นี่ก็เหมือนแบบค่อนข้างลำบากกันนะคะแล้วก็มีแบบเด็กเยอะอะไรเงี้ยก็สนุกดีค่ะทำประโยชน์เพื่อน้องๆถึงมันจะเหนื่อยแต่ว่ามันก็แบบมีความสุขที่แบบเห็นน้องๆได้รับ จากสิ่งที่เราให้อะค่ะ
วันนี้ถือว่าก็เหนื่อยครับ <laughs> ได้ทำหลายอย่างเลยครับ พอเราได้มองเห็น สิ่งที่เราทำลงไปเกิดประโยชน์ ตัวเรามีความสุขตัวน้องๆก็มีความสุข ผม เชื่ออยู่คำหนึ่งขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งครับ เราทำไปเราเราได้ประโยชน์กับเราด้วย แล้วก็ได้กับประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยครับ
ทางพวกเราเองนะคะก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมสร้างสิ่งดีๆให้กับน้องๆแล้วก็โรงเรียนนะคะแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนะจริงๆเราต้องขอบคุณคุณครูด้วยคุณครูดูแลเราอย่างดีแล้วก็ให้เด็กๆนักศึกษาได้มีโอกาสแสดง ศักยภาพของพวกเขานอกเหนือจากที่เขาเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะทางอาจารย์ก็เชื่อว่าสิ่งที่นักศึกษาได้ทำเนี่ยทุกๆคนมีความภาคภูมิใจแม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเหนื่อยยากเนาะลำบากแต่ว่าทุกคนเรียนรู้เรื่องของความอดทนการทำอะไรให้สำเร็จไปสู่เป้าหมายแล้วก็การทำเพื่อผู้อื่นพอเราได้เห็นเล้าไก่มาเป็นรูปร่างแบบนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ
ก็จริงๆลึกๆดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ก็ซึ้งในน้ำใจเนาะ แล้วไง <laughs> ก็ดูสิโรงเรียนขนาดนี้น้องๆทำเองอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่น้องๆได้ทำ แล้วก็ทางโรงเรียนเราเองเนี่ย ก็ได้ ได้แลกเปลี่ยนแต่นี่คือฝีมือของน้องๆนะแล้วก็การทำงานที่ร่วมมือกัน ใช้เวลาน้อยจริงแต่ว่า ความสามัคคีเนี่ยเราสามารถทำจนสำเร็จนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
นอกจากโรงเรียนบ้านเด็กป่าจังหวัดกาญจนบุรี ยังมีอีกสี่โรงเรียนที่จะได้เล้าไก่และแปลงผักเพื่อแก้ไขปัญหาโภชนาการอย่างยั่งยืน ซึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านตะแบกงาม สาขาทานมะยม จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนวัดหนองไผ่ไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองมะแซว จังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านหนองยาง จังหวัดอำนาจเจริญ โครงการปลูกอิ่มเพื่อน้องขอขอบคุณผู้ชมรายการของ Mahidol Channel ทุกท่าน ที่ร่วมการบริจาคเงิน จนทำให้โครงการประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สำหรับอีกสี่โรงเรียนที่เหลือ เราจะคอยอัปเดตผ่าน Facebook Mahidol Channel ต่อไป